สวัสดีครับทุกคน KT Visa ครับ วันนี้ผมก็อยากจะมาแนะนำให้กับทุกคนนะครับ ว่าอาจจะมีหลาย ๆ คนที่สงสัย จะต้องลง K-ETA ก่อน หรือว่าจะต้องทำวีซ่าก่อนนะครับ สำหรับขั้นตอนแรกแนะนำว่าให้ทำลงทะเบียนไอตัว K-ETA ก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำวีซ่า ถ้าเกิดคุณลูกค้าลง K-ETA ผ่านแล้วไม่ต้องทำวีซ่าครับ ในกรณีที่คุณลูกค้าทำ ลงทะเบียน K-ETA ครบ 3 ครั้งแล้วไม่ผ่าน คุณลูกค้าจะต้องทำวีซ่าตามจุดประสงค์ที่ไปเกาหลีนะครับ ในกรณีที่คุณลูกค้าอายุต่ำกว่า 17 ปี หรืออายุมากกว่า 65 ปี คุณลูกค้าก็ไม่ต้องทำ K-ETA หรือว่าทำวีซ่านะครับ ขอแค่มีพาสปอร์ตก็สามารถเดินทางไปเกาหลีได้เลยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากลงทะเบียน K-ETA หรืออยากทำวีซ่า ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ Line @kt.visa ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ